นี่ไงพันกล้าทุเรียนท่านผู้ชม เพาะจากเมล็ดนะโอ้โหงามมากเลยเนี่ย ต้นนี้งามมาก งามทุกต้นเลย เมื่อคืนโดนฝนตกหนักใส่3 วันนะเนี่ย เนี่ย งามจริงๆ มีหนอนด้วยนะ หนอนกินทุเรียนนี่อันตรายมากเลยหนอนเนี่ย เนี่ย ไม่น่าเก็บไว้เลยนะเนี่ย หนอนเนี่ยมันตัวเดียวมันกินได้หมดเลยนะเนี่ยหมดทุกต้นเลย กำลังงามเลย ขึ้นไปต้นหนึ่งก็10ใบขึ้นอ่ะ ตัวนี้เขาเปิดออก ให้รับแสง ปกติก็จะปิดสแลมไว้ นี่ สวยมากๆ ไปแล้วท่านผู้ชม สวยมาก ทุเรียน